เราไปเริ่มกันที่ศึกกอล์ฟเมเจอร์รายการที่ 3 ของ LPGA Tour 2011 ครับ US Women's Open แข่งขันกันที่เมืองโคโลราโดสปริงในประเทศสหรัฐอเมริกาครับเพิ่งแข่งจบลงไปเมื่อคืนที่ผ่านมาตามเวลาในบ้านเราเป็นวันที่ 5 ครับหลังจาก 4 วันก่อนหน้านี้นั้นเจอปัญหาพายุแล้วก็ฝนตกอย่างหนักครับทำให้การแข่งขันต้องเลื่อนมาถึงวันที่ 5 เลยทีเดียว ปรากฏว่าหลังจบ 72 หลุมครับริวโซยอนและก็โซฮีคยองครับ2โปรกอล์ฟเกาหลีใต้กลายเป็นผู้นำร่วมกันที่สกอร์รวม 3 อันเดอร์พาร์ครับโดยริวนั้นเก็บเบอร์ดี้ในหลุมสุดท้ายจนได้เพลย์ออฟกับโซซึ่งเล่นจบไปก่อนหน้านั้นครับในการเพลย์ออฟ 3 หลุมปรากฏว่าทั้งริวและก็โซครับต่างเก็บเบอร์ดี้ได้ที่หลุมแรกถัดมาก็ดวลกันที่หลุม 17 พาร์ 5 โดยที่โซฮีคยองนั้นตีลูกตกบังเกอร์ข้างแฟร์เวย์ครับและจบด้วยโบกี้ขณะที่ริวโซยอนนั้นเก็บเบอร์ดี้ได้ก่อนแล้วก็ทำอีกเบอร์ดี้ในเพลย์ออฟหลุมสุดท้ายเอาชนะไป 2 สโตรกครับก็ทำให้ริวโซยอนคว้าแชมป์เมเจอร์แรกในชีวิตไปครองครับโดยริวโซยอนนั้นกลายเป็นผู้เล่นชาวเกาหลีใต้คนที่ 4 ในรอบ 7 ปีหลังสุดที่คว้าแชมป์กอล์ฟเมเจอร์ US Women Open ซึ่งโปรวัย 22 ปีก็กล่าวถึงชัยชนะของตนเองว่าแทบไม่อยากจะเชื่อเลยครับทำให้ตัวเธอนั้นภูมิใจอย่างมากที่ได้แชมป์ US Women's Open ในปีนี้ขณะที่แชมป์เก่าพอลล่าครีเมอร์สาวสวยชาวอเมริกันครับจบอันดับ 15 ร่วมด้วยสกอร์ 6 โอเวอร์พาร์เช่นเดียวกับเจิ้งหยาหนีโปรกอล์ฟมืออันดับ 1 ของโลกชาวไต้หวันที่หวังจะคว้าแชมป์ US Women Open เพื่อกลายเป็นนักกอล์ฟอายุน้อยที่สุดที่คว้าแชมป์เมเจอร์ครบทุกรายการแต่สุดท้ายก็ทำไม่สำเร็จครับส่วนผลงานของนักกอล์ฟหญิงของไทยครับจันทิมากัลยาณมิตาคว้าที่ 15 ร่วมหลังจากรอบสุดท้ายหวด 2 โอเวอร์พาร์สกอร์รวมมี 6 โอเวอร์พาร์ขณะที่โมริยาจุธานุการครับตีเกินรอบสุดท้าย 2 โอเวอร์สกอร์รวม 10 โอเวอร์พาร์จบอันดับ 32 ร่วมพร้อมได้รางวัลมือสมัครเล่นที่ทำสกอร์รวมต่ำที่สุดไปครองอีกด้วยครับ มาดูกันที่ความเคลื่อนไหวของศึก
So further back,
กอล์ฟเมเจอร์ที่ 3 ของปีในประเภทชายกันบ้างครับนั่นก็คือ
42.
The Open Championship ซึ่งจะเปิดฉากขึ้นในวันพฤหัสบดีที่ 14 กรกฎาคมนี้แล้วครับล่าสุดก็มีการประกาศเวลาทีออฟ
The angle though, shot played.
ของนักกอล์ฟทั้ง 156 คนที่ร่วมชิงชัยครับ
Putt here, maybe fancy moment.
โดยโปร ไทยก็มีด้วยกัน 3 คนก็คือ ธงชัยใจดีประหยัดมากแสงแล้วก็พรหมีสวัสดิ์ครับโดย
Pretty flat.
2 วันแรกนั้นธงชัยร่วมก๊วนกับมาร์คคาคาเพคเคียครับโปรชาว
Putt. Hung in there beautifully today.
อเมริกัน อดีตแชมป์ปี
He has chosen his line 9 to the line
1989 และก็แกรมสตอมครับโปรเจ้า ถิ่น
ever since lately.
เริ่มทีออฟเวลา 6:41 น.
From his left to his right, gets it started towards the cup, curling a little bit, and that is it.
ตามเวลาท้องถิ่นห รือตรงกับประเทศไทยในวันที่ 14 ก็คือ เที่ยง
Missed it on the right-hand side.
41 นาทีครับ ขณะที่ประหยัดมากแสงนั้นอยู่กลุ่มเดียวกับทอดแฮมิลตันอดีต
That's come off. Thongchai Jaidee defeats Yo Ishikawa 5-4.
แชมป์ปี 2004 และก็ไซมอนคานโปรจากอังกฤษครับ
Well, Thongchai, I don't know if there's a word for it in Thailand, but you just gave Yo Ishikawa what we call a butt whooping out there, but it was all because you got off to such a good start here this morning.
เริ่มทีออฟตามเวลาประเทศไทยบ่ายโมง 3 นาที ขณะที่พรหมีสวัสดิ์ก็มี เพื่อนร่วม ก๊วนก็คือมาร์ติน มาริสจากแอฟริกาใต้แ ละก็ฮิลสันเฟรเซอร์จากสหรัฐ
2 birdies on the first two holes.
ออกรอบ ในวันที่ 14 ตามเวลาประเทศไทย
Yeah, I started very well in the fall.
ก็คือ 17 นาฬิกา
I think, yeah, I have a good putter first hole.
42 นาทีครับแฟนกอล์ฟชาว ไทยนั้น
Yeah, I missed the putter
ก็ส่งแรงใจไปเชียร์ทั้ง 3 โปรในศึกกอล์ฟ